บางทีความสุขอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งหา แต่อาจเป็นสิ่งที่รอให้เราหยุด แล้วเงี่ยหูฟังมันอยู่เงียบๆก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังคำพลังใจ พื้นที่เล็กๆ ที่จะชวนคุณหยุดพักจากความวุ่นวาย แล้วนั่งคุยกันด้วยใจ วันนี้ดิฉันไพรจิตวรโชธนานันท์ขอพาใจเราไปสำรวจความสุขแบบที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ไม่ต้องมีเงื่อนไขใด ๆ และบางทีคุณอาจเจอมันอยู่ใกล้กว่าที่เคยคิดก็ได้นะคะ ในโลกที่หมุนเร็วกว่าเมื่อวาน ที่หน้าจอมือถือสว่างวาบกว่าพระอาทิตย์ตอนเช้า ที่เสียงโฆษณาดังแข่งกับเสียงหัวใจตัวเอง เรากำลังตามหาอะไรอยู่กันแน่นะ หลายคนอาจตอบว่า ความสุข คำนี้ดูธรรมดามากเลยเนาะ แต่เชื่อไหมคะว่าคนทั้งโลกกำลังไล่ล่ามันอยู่ บางคนวิ่งจนเหนื่อย บางคนยอมแลกบางสิ่งไป เพื่อให้ได้มาอีกอย่างที่คิดว่ามันจะสุขกว่า
เรามักเชื่อว่า ความสุขอยู่ในบ้านหลังใหญ่ รถยนต์คันใหม่ กระเป๋าแบรนด์แพงๆ หรือคนรักที่สมบูรณ์แบบ ฟังดูไม่ผิดใช่ไหมคะ แต่ลองคิดดูให้ดี ความสุขแบบนั้นมักมีเงื่อนไขกำกับไว้เสมอ เช่น ถ้ามีเงินมากพอถึงจะได้บ้าน ถ้ามีคนรักถึงจะไม่เหงา ถ้ามีครบตามที่ฝันถึงจะกล้าบอกตัวเองว่า ฉันมีความสุขแล้ว ลองนึกภาพคุณเพิ่งได้บ้านหลังใหม่ ตกแต่งสวย กลิ่นสีใหม่ที่ยังไม่ทันจาง คุณรู้สึกดีมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่พอเวลาผ่านไป ความตื่นเต้นก็ค่อยๆจาง แล้วเราก็เริ่มหาของใหม่มาสร้างความสุขอีกครั้ง มันกลายเป็นวงจรแบบนี้ ซ้ำๆไปมาเรื่อยๆ เพราะเราผูกความสุขไว้กับของที่เปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่น่าคิดก็คือ เรานี่แหละค่ะ เป็นคนปรุงแต่งความสุขขึ้นมาเอง สิ่งของหรือคนรัก เขาไม่ได้มีโมเลกุลวิเศษที่ทำให้เรายิ้ม เราแค่เลือกเชื่อว่ามันทำให้เราสุข แล้วเมื่อมันเปลี่ยนไป เราก็ทุกข์ ในอีกฟากหนึ่งของคำว่าสุข ยังมีอีกคำที่ลึกกว่า เงียบกว่า แต่นุ่มนวลเหลือเกิน คำนั้นคือ bliss ความสุขที่ไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องมีเงื่อนไข และไม่ต้องมีใครมาเติมให้ มันเหมือนสายน้ำที่ไหลเงียบๆ แต่เย็นชื่นใจ เหมือนเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวัน ลองนึกถึงชายชราคนหนึ่ง เขาตื่นเช้าด้วยเสียงนกร้อง จิบชาร้อนๆ แล้วมองพระอาทิตย์ที่ลอยขึ้นช้าๆเหนือทุ่งนา ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีแอร์เย็น ไม่มีของหรูอะไรเลย แต่ในแววตาเขากลับมีความสุขบางอย่างที่คนในเมืองใหญ่อาจหาซื้อไม่ได้เลย เพราะความสุขแบบบลิสไม่ต้องรอ ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องมีใครอนุมัติให้เรา แค่เรายอมอยู่กับตัวเอง ฟังใจตัวเองแบบเงียบๆ ไม่เปรียบเทียบ ไม่เร่ง ไม่ไล่ ไม่ตัดสิน แค่นั้นก็เพียงพอ เพราะฉะนั้นนะคะ บางทีความสุขไม่ใช่เรื่องของการมีมาก แต่เป็นเรื่องของการวางบางอย่างลง ลดความคาดหวัง ลดความอยากครอบครอง ลดเสียงเปรียบเทียบในใจ เพื่อให้เหลือที่ว่างสำหรับความสุขเล็กๆ ที่แท้จริงจะเข้ามา คุณไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลย แต่คุณสามารถมีความสุขได้ ถ้าหัวใจของคุณพร้อมจะอยู่กับตัวเองอย่างสงบ และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีพลัง อย่าลืมกดติดตามช่องพลังคำพลังใจไว้นะคะ ให้บทพูดสั้นๆ พาใจเราเดินทาง และบางครั้งก็ช่วยเยียวยาใจเราในวันที่ล้า ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ขอให้วันนี้ของคุณสงบ เย็นและเบาใจนะคะ